ไงดีไงดี ไงดี
ดี
พร้อมยังทางคดได้
เฮ้ย สบาย
เฮ้ยพี่นี่มันขึ้นอะไรวะไอ้คลัตช์สวิตช์อะไรเนี่ย
เอาแล้ว
ฮะ
ชื่อคลัตช์สวิตช์อะไรเนี่ย
เอาแล้ว
เอาแล้วทำไม
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้
ไปขึ้นไปก่อน
คัตสวิต
เดี๋ยวหมด
คัตสวิตเหรอ มันขึ้นเตือนเหรอ
คัดหมดเหรอ
ได้ปรับอะไรตรงปั๊มคลัตช์บอกว่าแรงดันปั๊มคลัตช์อ่ะ
ไม่ทำอะไรเพิ่งเมื่อเช้าเนี่ยสตาร์ทเพิ่งเป็น
เย็นหรือเปล่า
ไม่น่าจะหมด
เย็นหรือเปล่า
ไม่สวิตช์แรงดันสวิตช์
เย็นหรือเปล่า